Big Mountain งานเทศกาลดนตรีขวัญใจวัยรุ่นผู้รักในเสียงดนตรีที่มีการจัดขึ้นในทุกๆปี แต่ล่าสุดได้มีประกาศข่าวเศร้า ขอยกเลิกการจัดคอนเสิร์ตในปีนี้ หวังว่าจะได้พบกันอีก โดยข่าวสุดช็อกหัวใจเหล่าวัยรุ่นนี้ ถูกเผยแพร่ผ่านทาง Facebook อย่างเป็นทางการของป๋าเต็ดหรือนายยุทธนาบุญอ้อม ที่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า งานคอนเสิร์ต Big Mountain Music Festival ประจำปี สองห้าหกสี่ ในครั้งนี้ ได้ถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการแล้ว สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้การจัดงานประเภทนี้เป็นไปอย่างยากลำบาก มีมาตรการคุมเข้มมากมาย จนอาจทำให้เสียอรรถรส ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวระบุว่า ประกาศยกเลิก Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สิบสอง ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบเจอกันอีกครั้ง นอกจากนี้ทางโพสต์ของป๋าเต็ดได้ระบุข้อความเพิ่มเติมอีกด้วยว่า พยายามสุดๆแล้วครับ เจอกันใหม่เมื่อมีโอกาส ด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์เตรียมเฮ รัฐโอนเงินเยียวยารอบแรก สิบหก พฤศจิกายนนี้ โฆษกรัฐบาลเผย นายกรัฐมนตรีติดตามการช่วยเหลือแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์อายุเกิน หกสิบห้า ปีใน ยี่สิบเก้า จังหวัด รัฐเตรียมพร้อมโอนเงินให้ ตรวจสอบข้อมูลจากผู้ให้เช่า ก่อนพิจารณาว่าเข้าเงื่อนไขเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือหรือไม่ และจะกำหนดวันสำหรับโอนรอบที่สองต่อไป นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลเตรียมจ่ายเยียวยาแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์อายุเกิน หกสิบห้า ปี สิบหก พฤศจิกายนนี้ โดยหลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับรถแท็กซี่ และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปี ที่ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ และประกอบอาชีพขับรถอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัด กรมการขนส่งทางบกได้เปิดให้ผู้ขับรถแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์ที่เข้าเงื่อนไข มีรายชื่อในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก ยืนยันตัวตนและตรวจสอบข้อมูลพบว่ายังต้องตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบจากฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก จึงทำให้ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเพิ่มเติม ซึ่งขณะนี้ยอดลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น หน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย แบ่งเป็นผู้ขับรถแท็กซี่จำนวน ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ราย และผู้ขับรถจักรยานยนต์สาธารณะจำนวน สี่พันแปดร้อยหกสิบแปด ราย ในจำนวนนี้เป็นผู้ที่ตรวจสอบแล้วว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือประมาณ เจ็ดพันสิบเจ็ด ราย และรอผลการตรวจสอบประมาณ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ราย อย่างไรก็ตามจะมีการโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์รอบแรกในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกบัญชีกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ตามที่ได้ระบุไว้ในเอกสารการลงทะเบียน สำหรับผู้ขับรถแท็กซี่ในกรณีรถเช่าขับ กรมการขนส่งทางบกจะตรวจสอบข้อมูลจากผู้ให้เช่า ก่อนพิจารณาว่าเข้าเงื่อนไขเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือหรือไม่ และจะกำหนดวันสำหรับโอนรอบที่สองต่อไป นายธนกรกล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ และรถแท็กซี่ส่วนบุคคล ที่ประกอบอาชีพใน สิบสาม จังหวัด ตามข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบห้า และฉบับที่ ยี่สิบแปด ประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา จะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตรา หนึ่งหมื่น บาทต่อคน ส่วนผู้ขับรถแท็กซี่ และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่ประกอบอาชีพใน สิบหก จังหวัด ตามข้อกำหนดฉบับที่ สามสิบ ได้แก่ กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง จะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตรา ห้าพัน บาทต่อคน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ